ยินดีต้อนรับเข้าสู่ World BB นะคะ วันนี้นะคะเพิ่งก็จะพาไปถ่ายกันที่ CENTRAL WORLD เนาะ CENTRAL WORLD นะคะ ก็ได้ดูรีวิวมากมายนะคะ ว่ามีต้นคริสต์มาสสวยๆ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าคอนเซปต์ของ CENTRAL WORLD ปีนี้เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าปีนี้ CENTRAL WORLD เขาจัดงานแบบไหนเนาะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ CENTRAL WORLD นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ CENTRAL WORLD เลย ค่ะตอนนี้เราก็ถึง สถานีสยามกันแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่ CENTRAL WORLD เนาะแต่ถ้าเกิดยังไงอะค่ะถึง CENTRAL WORLD แล้วพึ่งก็จะถ่ายบรรยากาศที่ CENTRAL WORLD ให้ดูนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ CENTRAL WORLD เลยไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่ CENTRAL WORLD กันแล้วนะคะ ไฟ CENTRAL WORLD ก็จะอยู่ด้านหลังของพึ่งนะคะ ว่าปีนี้เขาจะจัดแค่โซนเดียวนะคะ แล้วโซนเนี้ยเขาก็จะเหลือไว้ให้กับน่าจะเป็นลานเบียร์นะคะค่ะ เดี๋ยวข้างในอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบล็อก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 เต็มไปหมดเลยอะค่ะเนี่ยด้านในจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีต้นคริสต์มาสข้างหลัง เป็นต้นเดียวค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพึ่งจะขอไปถ่ายรูปก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพึ่งจะมาถ่ายให้เดี๋ยวพึ่งจะมาโชว์ภาพให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอแบบเก็บงานให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นบรรยากาศยังไงนะคะ โอเคบ๊ายบาย ค่ะคือพึ่งอะก็เดินถ่ายบรรยากาศให้ดูหมดแล้วนะคะ ก็วันเนี้ยที่ CENTRAL WORLD ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพึ่งจะลงรูปให้ดูนะคะ ที่เราถ่ายกันนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามและดูนะคะ ฝากกดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามพึ่งไว้ด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าพึ่งจะพาไปถ่ายที่ไหนกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ